สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผม Fortune Channel รอนดอมนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเซิร์ฟแบบรวดเร็วเลยนะครับ โอเคเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีนะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ค่อยดีของผมนะ ก็จะมีประตูวาร์ปเพราะผมลง plugin มานิดหน่อย ก็มี plugin ไม่กี่อันนะครับ ก็จะรีวิวแบบรวดเร็ว โอเคเดี๋ยวก็จะทิ้งตัวเซิร์ฟไว้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน1.8 นะครับ สามารถเข้ามาเล่นได้ โอเคเรากลับมาก็จะมี plugin ระบบการวาร์ปนะครับ ก็จะมีรังอะไรก็ไม่รู้ของผมนะคะ ก็สามารถทำอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบแต่ว่าอย่าเกรียนอย่าทุบของผมนะครับ ก็จะทิ้ง ก็เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์จะเปิดนะครับ ก็เดี๋ยวทำลิงก์ไว้นะครับ ก็จะทำเป็นลิงก์เพจไว้เซิร์ฟเวอร์เปิดวันไหนจะบอกนะครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์มันเปิดแล้วผมยังไม่มาเปิดนะครับแสดงวางวันผมก็จะเปิดนะคะท่านผู้ชมอะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ทิ้งลิงก์นั่นแหละ ทิ้งลิงก์ Facebook Fanpage แล้วก็ Facebook Page ของผมเพจของเซิร์ฟนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกอันนึงก็จะเป็น IP เซิร์ฟนะเวอร์ชัน1.8 นะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟ Bukkit นะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมเข้ามาเซิร์ฟผมเยอะนะครับ สวัสดีครับ